คุณสังเกตไหมว่าคุณมักจะมีเสียงเล็กๆในหัว จริงไหมมีไหมไหนใครมีเสียงเล็กๆในหัว พิมพ์มาหน่อยว่าเสียงเล็กๆในหัวของคุณคืออะไรพิมพ์มาแม่จะช่วยค่ะมีจริงจริงเปล่าวะโอ้จริงเปล่าวะ กูจะทำได้เหรอวะ ใช่แน่หรือ จริงเหรอวะ ไม่ใช่มั้งพรุ่งนี้ก็ได้ บรรลุหรือเปล่า ฮะ พรุ่งนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ บ่ายแล้วนะยังไม่มาอีก ทำได้เหรอ ไหวเหรอปุ่มละเมอปุ่มสงสัยขึ้นจริงไหมวะ จะได้เหรอวะมันจะใช่เหรอวะกูเชื่อแบบนี้ถูกหรือเปล่าวะ เฮ้ยตกลงกูหาเงินทันหรือเปล่าวะ เราทำได้หรือเปล่าวะ ใช่เปล่าวะ เฮ้ยทำไงดีจริงอ่ะกูจะได้จริงเหรอวะเชื่อครูคนนี้ จะทำได้ไหมอะกลัวพลาดอะเฮ้ยแม่งไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ อ๋อนานไหมเนี่ยกว่าจะถึงเป้าหมายอะเมื่อไหร่วะ อ๋อพรุ่งนี้ค่อยเริ่มอีกรอบแล้วกันวันนี้ได้เท่านี้แหละ ใช่ไหมเนี่ยเป็นไปได้จริงอะไหม อ๋อ คนสำเร็จที่เคยเห็นกว่าจะสำเร็จชีวิตต้องฝ่าฟันเราจะง่ายขนาดนั้นเชียวหรอทำได้เหรอยากจัง สต็อกเยอะจะหมดแล้วเนี่ยอ๋ออยากมีทุนจังจะมีคนซื้อของเราไหมเนี่ยทุนจะจมไหมเนี่ย มาถูกทางหรือเปล่า เป็นเทคนิคการตลาดหรือเปล่าวะเฮ้ยจะรวยกับอันนี้จริงหรือเปล่าวะแน่หรือจริงหรือจริงสิกูจะได้นะได้สิไม่แน่นะกูว่าไม่แน่สิ หรือจะไม่ทำดีหรือไม่ทำดีเป็นอย่างนี้อยู่เปล่างั้นพี่ไปเอางั้นไปเลย <laughs> เป็นอย่างนี้เปล่าคอยนานแล้วเมื่อไหร่จะมาสักทีอ่ะอ๋อมันใช่หรือยัง ทำไมเพื่อนไม่สนใจเราเลยวะ เฮ้ยกูโพสต์อย่างนี้ทำไมไม่มีใครสนใจกูเลยรอบตัวกู ดูสิมึงเลิกทำเหอะไม่งั้นมึงต้องเสียเพื่อนแน่เลย กูจะหาเงินทันสิ้นเดือนไหมเนี่ยตอนนี้เรากำลังพูดนะลูกว่าเสียงเล็กๆในหัวที่เราชอบมันชอบเตือนเราเหมือนสัญญาณการขโมยเตือนภัยเราตลอดเวลาแบบเนี้ยมันคือเสียงอะไรบ้าง ขับรถระวังนะเว้ยระวังรถชนแม่งหมอดูทักกูจะมีเคราะห์กูต้องระวังตัวช่วงนี้กินเหล้าไม่ได้มึงเขาทักมีเคราะห์จะเกิดอุบัติเหตุ เนี่ยเขาเตือนกูว่าผัวจะนอกใจเสียงเล็กๆมาตลอดระวังผัวนอกใจระวังผัวนอกใจระวังผัวนอกใจ เมื่อไหร่จะมียอดขายเยอะๆเนาะระวังโดนหลอกนะเว้ยมึงของแบบเนี้ย อะไรหินใส่ในน้ำหอมบ้าหรือเปล่า โอ้ ว่าแล้วนะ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  อยากเป็นCEO จะหาตังค์จากไหนวะ หน้าหมาบอกว่ามึงที่เขาขายดีอย่างเงี้ย นะคะอยากมีทุนจัดสต็อกเยอะกว่านี้อยากมีทุนจัดสต็อกเยอะกว่านี้แชร์ลูกโซ่หรือเปล่ามึงพีระมิดหรือเปล่า ฮะไอ้ข้างบนได้เยอะข้างล่างได้น้อยหรือเปล่าโอ้ ทำแล้วเราจะมีคนคบไหมวะ เพื่อนจะเลือกคบกูไหมเนี่ย ใช้เงินเยอะไหม เพื่อนไม่สนใจเลยลังเลนะคะถามเพื่อนเฮ้ยอีแอลกูทำดีไหมวะแอลบอกมึงอย่าทำเลยอีไก่ไม่ดีหรอก แล้วกูว่าไงกูว่ามึงอย่าทำคนลักษณะมึงทำอะไรก็ไม่สำเร็จอ๋องั้นกูช่วยแอลกับไก่แล้วกันกูไม่ทำละจบโอ้งงไหมลูกเสกอะไรอ่ะ แกฮะบ้าหรือเปล่าช่วงนี้พูดภาษาอะไรฟังแล้วงงๆจริงหรอได้หรอนะคะ ยากจัง ทำไมเขาขายกันได้กูยากจังโอ้โหนะคะ เขาจะว่ากูบ้าไหมวะ ไม่เชื่อเรื่องพลังงานหินเลยไม่กล้าขายเท่าไหร่อะค่ะโอ้นี่คือเสียงเล็กๆของคุณนะคะอยากเป็น dealer วางแผนโปรโมทเสร็จสรรพไม่มีทุนเลยอะอยากนะอยาก แต่ไม่มีทุนว่ะมึงหักล้างกันเองคุยเองจบเองนอนเองพักผ่อนกายานะคะฝันไปแล้วก็ดับฝันตัวเองเรียบร้อยนะคะบ้าแน่ๆไม่จริงหรอกพลังงานหินจริงหรือวะ แม่งหลอกกูแน่ๆการตลาดแน่ๆทำเป็นโพสตังทำเป็นแจกทองทำเป็นดะออกรถกูว่าแม่งภาพลวงตา เงียบๆจังเมื่อไหร่จะบูมนะทำอะไรให้ขายดิบขายดีนะเหมือนคนอื่นเขาอะทำไมชาวบ้านเขาดูขายดีทำไมกูดูเงียบๆวะ คุณพลอยบอกจะมีลูกค้าสนใจไหมเห็นเขาโพสแล้วอะมันได้จริงเปล่าวะ โอ้มันคล้ายๆกันเนาะลูกหน้าหมาเครือข่ายขายตรงโอ้ใครจะว่ากูกระแสเปล่าทำถูกหรือเปล่าเชื่อได้หรือเปล่าโดนหลอกหรือเปล่าแพงอ่ะเพื่อนบอกว่าเยอะไปละกับการขายของนี่เสียงเล็กๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนนี่มาเป็นเสียงเล็กๆเลยใช่ไหมคะ โอ้บ้าเปล่าช่วงนี้ทำตัวแปลกๆวะมึงทำตัวแปลกๆเสกเถิกอะไรมึงจะขึ้นยานดาวอังคารแล้วมึง อยากได้อะแต่แพงไป เก็บเงินไปแล้วไม่อยากถอนอย่าถอนเลยมึงอันนั้นเงินเก็บเชียวนะถ้ามึงเอาออกมาอาจจะหายนะเชียวนะมึงพอกูโพสแปลกๆเพื่อนแซวกูอีก กูไม่อยากให้เพื่อนแซวอ่ะไม่โพสแม่งดีกว่านั่งให้เพื่อนนิมิตเอาแล้วเมื่อมันจะมาซื้อของกูโอ้นะคะโอ้นะคะอีนี่เพี้ยนเปล่าวะงมงายกูหมายถึงเสียงในหัวคุณนะลูกนะ ลมๆแรงๆพลังหินอะไรบ้าบอคอแตก อีนี่ไลฟ์สดอีบ้าโอ้โหนี่เสียงเล็กๆนี่ว่าตัวเองจริงเหรอคะอยู่ลัทธิไหนวะเนี่ยโอ้ นะคะ จิตวิทยาเปล่าวะอีนี่พูดเก่งอยู่เลยอีเนี่ยหว่านล้อมคนได้อีนี่ดูนะอีนี่ดูเนวดายฆ่าไม่ตายอีนี่ปากมันจัดจ้านว่ะมึงมันเก่งเกินมนุษย์นะมึงมันเป็นจิตวิทยาอีนี่เป็นนักสะกดจิต ใครๆก็ขายโอ๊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 ยดูเวอร์ไปปะฝันลมๆแรงๆว่ากูเนี่ยโอ้ มาไวไปไวเปล่านะเพอเจอว่ากูเนี่ยจะเอาที่ไหนมาลงทุนวะเนี่ยส่วนใหญ่ลงทุนแล้วกูจะขายใครวะจะรวยๆรีวิวจริงเปล่าวะบ้าเปล่าภาพพจน์ไม่ดีนะอย่าไปทำเลยมโนไปเรื่อยนี่ก็ว่าไปทำไมกูเป็นคนมโนอย่างนี้วะกูแม่งเหมือนหลอกลวงผู้บริโภคให้กูถ่ายรูปสินค้าอะไรอย่างเงี้ยกูรู้สึกแบบมันไม่ใช่อะมึงเปลี่ยนคนอื่นไปได้นะลูกเปลี่ยนเราอย่างเดียวนะคะ มึงโดนของป่ะ <laughs> ภาษาอะไรวะภาษาจักรวาลบ้าบอคอแตกแปลว่าอะไรโอ้นั่นสิเวลาขายไม่ได้ใจสั่นว่ะเพื่อนจะรำคาญบอกว่าโบมึง พุ่งสุดๆได้ไหมนะคะมีการตัดพ้อตัวเองเล็กน้อยถึงปานกลางมึงคิดเยอะเกินไปปะวะมันทำได้จริงหรือเปล่าวะไม่อยากเชื่อเลยใครจะมาดูเราวะ เสียงเล็กๆของฉันที่มันดังอยู่ในหัวสมองเนี่ยไอคนที่รับเต็มๆเลยคือคุณนั่นแหละนะคะไอคนที่รับเสียงเล็กๆไปเนี่ยคุณเลย 1,000,000% ถ้าคุณเกิดอโหหมกกับเสียงเล็กๆที่มันโผล่เข้ามา กูจะผ่อนไหวไหมเนี่ยรถกูเนี่ย กูไม่มีเงินเลยนะเว้ย กูแม่งมโนหรือเปล่าวะ กูแม่งเมาน้ำหอมแน่เลย กูแม่งโดนของแล้วว่ะ กูแม่งโดนครูสะกดจิตแล้ว กู แม่งไม่รู้จะขายใคร มึงจะขายใครได้ ฮะอิสิตามึงลงทุนมาเจ๊งกี่อย่างเลยอีบ้า ฮะ ไม่ใช่อ่ะมึงขายไม่ได้อย่าทำเลยมึงเดี๋ยวเจ็บตัว น่ะเดี๋ยวก็โดนคนซ้ำอีก เห็นไหมทำไปมีแต่เพื่อนด่าอย่าทำเลยมึง ท้อชิบหายเลยอ่ะชีวิตแม่งก็บัดซบแล้วทุกวันนี้มึงจะสร้างความบัดซบไปชีวิตมึงอีกเหรอ อ่ะ ฟังแม่นะลูกไอเสียงที่หนูวนเวียนกัน นะคะอ่ะ เสียงเล็กๆที่พูดกันทั้งหมดทั้งมวล หนูได้ยินมากี่ปีแล้วลูกบอกแม่ ได้ยินมากี่ปีคะ ตอบแม่ค่ะ ได้ยินตลอดเวลาค่ะแม่ ได้ยินบ่อยมากค่ะแม่ เวลาหนูจะเริ่มทำอะไรนะคะแม่ มาทุกทีเลยค่ะแม่ <laughs> หนูถึงไม่ได้เริ่มอะไรเลยค่ะแม่หนูถึงเป็นแม่บ้านรอผัวเลี้ยงอย่างเดียวค่ะแม่ หนูถึงไม่ประสบความสำเร็จไงแม่ เข้าใจแม่ไหมลูก มีหนี้เยอะอยู่เลยมึงอย่าหาเรื่องสร้างหนี้ อันนี้คือต่อมโง่แตก <laughs> สำหรับแม่นะคะ นะคะ เชื่อมาเยอะมากเลยอ่ะ รับฟังมาตลอดด้วย เวลาเสียงเล็กๆมาปุ๊บรีบฟังเลยกูว่าจักรวาลส่งมาให้กูละกูว่าผีกระซิบว่าพายกระซิบกูแน่เลยเฮ้ยจิ้งจกทักยังร้องฟังเลยนี่เสียงตัวเองพูดกับตัวเองไม่เชื่อไม่ได้นะ ถามก่อนนะคะว่าที่ผ่านมานะลูกตั้งแต่อดีตชาตินะลูกนะเชื่อเสียงเล็กๆมาตลอดเลย เวลาครูให้ไปแสดงออกกูคงทำไม่ได้ได้แสดงไหมไม่ได้แสดง นะแต่กลับกันกูแม่งไปเหนือเสียงหนูค่ะกลัวก็กลัวเอาว่ากูซ้อมได้แล้วคุณได้แสดงออกมาเห็นไหมหรือบางสิ่งบางครั้งคุณกล้าเกินเสียงเล็กๆของคุณคุณได้ทำมันลงไปค่ะได้ไม่ได้ช่างแม่งแต่คุณโคตรภาคภูมิใจเลย จริงไหม แต่หลายๆครั้งค่ะคุณเตะตัดขาตัวเองด้วยการฟังเสียงเล็กๆแล้วคุณไม่ได้เพิ่งฟัง ฟังมานานแม่มึงเสียงเล็กอยู่มาตั้งแต่5 ขวบ ฮะจริงเหรอครูตั้งแต่5 ขวบจะมีอี devil เนี่ยกับนางฟ้าหรือเทวดาอยู่กับเราตลอดเวลาจะช่วยกันออกความเห็นเว้ย2 ตัว เฮ้ยเอาสิหน้าโอกาสแล้วนะ ไอ้ร้ายมาละมึงอย่าทำเลยหายนะชัดๆคุยกันเองมันคุยกันเองเสียงเล็กคุยกันเองบางครั้งไอ้กูเป็นไรเปล่าไม่ปกติลูกปกติทุกคนมีเสียงเล็กๆในหัวหมดนะคะมีด้านดีและด้านไม่ดีค่ะแต่วันนี้นะคะสิ่งที่ครูจะบอกพวกเรานะคะ สรุปนะลูกรวบยอดนะคะรวบยอดฟังมา800 ชาติแล้วลูกนะคะ แล้วก็อนุญาตด้วยไปอฮอหมกกับมันด้วย อย่าทำเลยมึงเดี๋ยวหายนะเงินเก็บก็เก็บไว้แหละดีแล้ว เก็บไปทำไรคะ เก็บมากี่ปีแล้วลูกทะลุล้านหรือยัง ถ้ายังลองเชื่อดูป่ะ นะคะแม่5 เดือนเดือนแรกขึ้นล้านลูก5 เดือนขึ้น10 ลองเชื่อดูเนาะ โอเคไหมคะ นะคะ แม่นะคะเลือกที่จะไม่ฟังทั้งตัวดีและตัวไม่ดีเพราะมึงไม่รู้มึงตัวไหนเสแสร้งมาคุยกับกู <laughs> เอ้ยแม่เอางี้เลยใช่ค่ะนะคะครูไม่เลือกฟังทั้งสองตัวนะคะได้ยินแต่ไม่ฟังสิ่งที่เราจะทำไม่ใช่ไปด่าเขามึงหุบปาก shut up shut up shut up เราจะต้องมีเสียงเล็กๆที่เขามาพูดกับเราตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะสิ่งที่เราต้องทำต้องรู้เท่าทันนะรู้เท่าทัน ขอบคุณมาก ลูกมารน้อยของแม่ขอบคุณมากเทวดาน้อยของแม่ขอบคุณมากแต่ไม่เป็นไรเนาะแม่จัดการเองโอเคไหมลูก thank you so much thank you so much เหมือนคนบ้าคุยกับตัวเองก็คุยกับตัวเองนั่นแหละทั้งชีวิตที่คุณตัดสินใจอะไรก็คุณก็คุยกับตัวเองนี่แหละถามจริงๆขอโทษนะคะตอนมีผัวปรึกษาแม่ไหมคะ แม่บอกไม่ให้คบไม่คบจริงๆอะ ตอนมีลูกปรึกษาใครไหมคะ ไม่เห็นปรึกษาเลยคุณตัดสินใจด้วยตัวเองมาตลอดชีวิตค่ะอย่ามาอ้างไม่เอาไม่เอา ไอ้มารน้อยกับไอ้เทวดาน้อยเมื่อคือคุณนั่นแหละนะคะคุณรับฟังเสียงเนี่ยมารน้อยกับเทวดาน้อยมากี่ปีแล้วชีวิตไปถึงไหนแล้วล่ะแม่มึงนะคะไปถึงไหนแล้วบางอ้อยังบางมดไหมยันฮีหรือยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงอะไรเลยค่ะครู หยุดฟังขอบคุณเขาก่อนเวลาเสียงมาปุ๊บจับทางเลยโอเค มารน้อยของแม่ thank you so much โอเค I love you โอเคเทวดาน้อย thank you ลูกน่ารักมากขอบคุณมากค่ะ thank you so much ค่ะ ขอบคุณมากเดี๋ยวแม่จัดการเองขอบคุณค่ะ ทำไมต้องทำอย่างนั้นเมื่อคุณรู้เท่าทันโอ้โหเห็นไหมจักรวาลในขันรับ3 4 5เมื่อคุณรู้เท่าทันเสียงเล็กๆของคุณเขาจะตกใจไอ้จ้า แม่กูรู้ได้ไงวะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ ไม่เชื่อคุณลองไปฝึกบทเรียนนี้นะคะเทพมาก ปกติเขาจะไม่เข้ามาพูดเรื่อง <laughs> ทำไมครูเป็นคนแบบนี้วะเอาเนื้อหาเด็ดๆแม่งมาสอนฟรีหมดเลยกูนะคะ เรื่องนี้จริงมันต้องเข้าไปคอร์สเฉพาะเจาะจงเพราะว่าถ้าเรามาสอนแบบนี้เดี๋ยวคนอาจจะแบบ มึงเป็นไรเปล่ามึงไปเช็คประสาท <laughs> แต่มันเป็นคีย์ที่ครูทำแล้วประสบความสำเร็จเว้ยแล้วครูรู้สึกว่าไม่เก็บดีกว่าเก็บทำไมวะของกูเยอะนะคะรีบปล่อยก่อนกูตายดีกว่านะคะอย่างน้อยแชร์ฟรีไปคุณก็พวกคุณนะคะเถียงไม่ได้หรอกเพราะคุณได้ยินเสียงเล็กๆมาตั้งแต่เด็ก มันเป็นเรื่องจริงค่ะแต่คุณไม่รู้วิธีให้เขาหยุดพูดค่ะถ้าคุณอยากให้เขาหยุดพูดจริงๆคุณต้องขอบคุณมากลูกน่ารักน่ารักจมูจิมีขอบคุณมากนะเดี๋ยวแม่จัดการเอง เขาจะเสียงลดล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 งจนคุณ ไม่ได้ยิน โอ้โห เทพไหม นะคะ ลองไปทำดูเพราะว่านะคะไอ้เจ้าตัวที่มันเป็นตัวแทรกแซงเราเนี่ยไอ้เสียงเล็กๆในหัวเราเนี่ยเขาจะกลัวคนจับได้เพราะเขาชอบมาแบบเราเผลอๆนั่งเพลินๆ เป็นไงละดวงเนตรออกรถมาไหวเปล่าชอบมาแบบอย่างเงี้ยชอบมาแบบที่เผลออ่ะชอบมาแบบเรากำลังเพลินๆอะไรเงี้ยมาเสนออีกละมาสนองอีกละนะคะพอเราบอกขอบคุณมากลูก thank you ไหวแน่นอนแม่จัดการชีวิตแม่เองขอบคุณเดี๋ยวหายไปแล้วจะไม่ค่อยโผล่มาลองทำดูนะคะบทเรียนนี้นะคะอย่างที่ครูบอกว่ามันเป็นบทเรียนที่นะคะราคาแพงมากนะคะราคาแพงมากวิธีการจัดการเสียงในหัวแล้วคุณจะประสบความสำเร็จโคตรเร็วคุณควรจะเลือกฟังเสียงไหนไม่ต้องฟังเสียงใครเลยเสียงเล็กเสียงใหญ่เสียงน้อยเสียงกลางเสียงหมาเสียงชาวบ้านเลิกฟังแม่งหมดเลยฟังแม่งตัวเองคนเดียวฟังจักรวาลในตัวเรา ดูปากมาเนาะ ฟังจักรวาลในตัวเรา คุณปรึกษาเพื่อนคนนี้ครูบอกแล้วถ้าจะฟังเพื่อนกูยืมเงินมึง 50,000 แล้วกูจะเชื่อมึงทุกอย่างยืม100,000ก็ได้ ถ้ามึงให้ยืมกูจะหยุดโพสต์คำว่าจักรวาลทันที เพื่อนคุณนะ มึงฟังจักรวาลไปเลย <laughs> การันตีจริงโอ้เหนือแนะกูดีจังเลยเวลากูกำลังหาทางออกชีวิตเนี่ยเหนือแนะกูดีจังเลยมึงจะเลิกคบเลิกไปเลย นะยืมเงินก็ไม่ได้ไอ้พวกไม่มีน้ำใจให้เพื่อนไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ถูกไหมคุณก็ฟังเขาไปทั่วนะคะฉะนั้นนะคะไอ้เรื่องชาวบ้านเลยเรื่องของเขาเลยเพราะครูบอกแล้วว่าไม่ใช่เปลี่ยนเรื่องของคนอื่นนะมันเปลี่ยนเรื่องตัวคุณคุณดับเสียงเล็กๆนี้นะคะเท่ากับคุณนะคะเพิ่มพลังตัวเองขึ้นมาเป็น300เท่าเพราะคุณจะไม่ได้เมื่อคุณไม่ได้ยินเสียงเล็กๆไม่ได้มีใครเตะตัดขาคุณ เคลียร์ไหม คุณก็จะได้ยินจักรวาลในตัวคุณนะพูดกับคุณ อาการที่จักรวาลพูดกับคุณเป็นไงบางครั้งคุณนึกไอเดียอะไรได้โอ้คุณขนลุกขนพองในใจปีติตื่นเต้นเฮ้ยอะไรวะมึงดีว่ะอะไรแบบนี้การที่คุณจะได้ยินเสียงจักรวาลในตัวคุณขานรับแบบชัดเจนคุณต้องนั่งสมาธิ ครูได้ไอเดีย Stone Magic นะคะมาจากการนั่งสมาธิซึ่งครูก่อนหน้านี้ครูนั่งสมาธิมา 7-8 ปีแล้วนะคะแล้วครูมานั่ง488นะคะในช่วง2วันนะก่อนจะได้ไอเดียเงินล้านนะคะ2วันแต่ปกติเรานั่งอยู่แล้วทุกวันนะแต่เราไม่ได้ฟังแคนนอน ไม่ได้นั่งแบบ488การที่คุณจะประสบความสำเร็จและมีพลังนั้นคุณต้องนั่งสมาธิแบบตรงเวลาด้วยนะคะ นั่งสมาธิ เพื่อฟังจักรวาลจิตจักรวาลจิตเหนือสำนึกและจักรวาลในตัวคุณค่ะคุณจะได้ไอเดียใหม่ๆนะคะ การลงมือทำใหม่ๆเสียงเล็กๆในหัวคุณจะหายไปคุณจะเห็นความเป็นไปได้มากขึ้นค่ะคุณสังเกตหลายๆครั้งหลายๆคลิปที่คุณดูคลิปไปโอเคฮึกเหิมฮึกเหิมฮึกเหิม แต่คุณไม่ลงมือทำ มันไม่ใช่แค่เสียงเล็กๆที่เตะตัดขาคุณค่ะตัวคุณนั่นแหละเตะตัดขาคุณคือคุณไม่ลงมือทำทันที ภายใน24ชั่วโมงจริงๆจบคลิปปุ๊บครูให้ทำอะไรคุณต้องทำเลยถ้าคุณทำเลยมันจะเป็นเนื้อเดียวกับคุณทันทีคุณจะสำเร็จทันทีคุณรู้ไหมครูเป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำ ทันที ครูสอนคุณเนี่ยครูก็ทำ ไม่เคยสอนแล้วไม่ได้ทำนะคะทำเองหมดนะคะฉะนั้นนะคะคุณนั่งสมาธินั่งตรงเวลาเท่าไหร่นะคะเท่ากับคุณมีวินัยที่จะสำเร็จนะคะแล้วจิตจักรวาลเมื่อคุณนั่งถึงคลื่นอัลฟาเท่าไหร่จิตจักรวาลจะเปิดสามจิตเองนี่คืออับราฮัมฮิกส์นะคะนักจิตวิญญาณระดับโลกเขาบอกไว้ ไม่เกี่ยวกับศาสนานะคะนั่ง488เป็นการนั่งเหมือนฝึกจิตนะเราไม่ได้ท่องอะไรเราแค่นับ1 2 3 4นะคะกั้น8ออก8นะคะหายใจเข้า4ท้องป่องนะ1 2 3 4ท้องป่องแล้วก็กั้นค่ะ8 1 2 3 4 5 6 7 8ให้ท้องมันป่องอยู่อย่างนั้นแล้วก็หายใจออก8 1 2 3 4 5 6 7 8ก็คือท้องฟีบตอนหายใจออก การนั่งแบบนี้นะคะจะทำให้จิตเหนือสำนึกคุณเปิดค่ะคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีสติค่ะคุณจะทำอะไรประสบความสำเร็จคุณจะ powerful ค่ะ คุณจะเหนือคนทั่วไปค่ะคุณจะมองไม่เห็นคนที่เคยว่าคุณอีกต่อไปเพราะคลื่นคุณกับเขาจะไม่เสมอกัน อีกเลย ยกเว้นเขาพร้อมจะพัฒนาตัวเพื่อมาคลื่นเท่าคุณคุณถึงจะได้เห็นเขาเมื่อคุณไม่มองหาคุณจะมองไม่เห็นเลย แต่ที่คุณยังมองเห็นเรื่องราวคนนั้นด่าคนนี้ด่าเพราะคุณยังเอาหูไปฟังค่ะเอาหูไปฟังเอาตาไปดูนะแล้วก็นะคะเอามาทำให้ตัวเองเตะตัดขาแล้วฟังเสียงเล็กเสียงน้อยตัวเองอีกก็เลยสำเร็จช้านะคะ เสียงเล็กๆโคตรสำคัญมากๆเพราะว่าหลายๆคนแพ้เสียงเล็กๆตัวเองนะคะแล้วไม่รู้วิธีนะบอกเสียงเล็กๆให้หยุดนะคะคุณก็เลยยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรถ้าเมื่อเช้าคุณฟังคลิปของครู โคตรเทพแล้ว นะคะเจอคลิปนี้ไปอีกโอ้โห2คลิป Power Ranger แปลงร่างเลยลูกเป็นยอดมนุษย์กันแล้ว เคลียร์ไหมคะ2คลิปนี้มันเป็นคลิปที่คุณนะคะจะต้องแชร์ไปให้คนอื่นตื่นรู้เยอะๆ เพราะมันเป็นคลิปที่มันไม่ได้หาฟรีได้ง่ายๆมันเป็นคลิปที่เฮ้ยมาบอกขนาดนี้ สิ่งที่คุณจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนทันทีได้เลยแต่การ train ตัวเองเพื่อเราเปิดจิตจักรวาลแล้วเรานะคะได้รับจักรวาลในตัวขารับของเรานั้นคุณต้องสม่ำเสมอเกิน21วันเหมือนกันค่ะครูพูดอะไรก็จะพูดเกิน21วันเกิน21วัน21วันมันคือสันดานใหม่ หากคุณไปแค่3วันคุณหยุดคุณต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด คุณไป20วันคุณหยุดคุณต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดนับหนึ่งใหม่หมด เคลียร์ไหมคะ เหมือนกันค่ะวันนี้คุณจะสำเร็จ คุณอยากสำเร็จจริงๆหรือเปล่าต้องตัดสินใจก่อนคุณตัดสินใจมาทั้งชีวิตที่คุณยังวิ่งออกสอกแอะแสะเพราะคุณยังไม่ได้ตัดสินใจจะสำเร็จจริงๆจริงใช่ไหมแม่มึง คนตัดสินใจสำเร็จจริงๆเหมือนวันที่ครูอธิษฐานจิตว่ากูไม่เอาแล้ว ชีวิตแบบนี้กูเหลือ20แบบนี้กูติดลบมา3ปี5ปีรถกูหมดบ้านกูหมดท่อแอร์กูขายลูกชิ้นปิ้งกูขายยำแหนมกูขายยำมาม่ากูไปขายตลาดนัดกูไปซักผ้ารับจ้างเด็ดพริกกูทำทุกอย่างมาหมดแล้วกูไม่เอาแล้ว ยอมไม่ได้แล้วกูจะไม่มีชีวิตแบบนี้อีกต่อไปสะบัดบ๊อบใส่ความจนกูเลิกจน ตัดสินใจก่อนเอาไงเอาไงเอาไงจะอยู่ครึ่งๆกลางๆรู้ใช่เปล่ารู้ใช่เปล่าว่าเขาวิเคราะห์มาแล้วว่าต่อไปจะไม่มีคนชนชั้นกลางแล้ว มีแค่รวยกับจนวิเคราะห์ยังไปฝั่งไหนไปสักฝั่งหนึ่งเลือกเลยตอนนี้เลือกเลย อย่ารอให้โลกเลือกคุณคุณต้องเลือกก่อนว่าคุณจะเปลี่ยนไปพร้อมกับโลกหรือรอคนอื่นเขา อ่ะหรือเราตกรุ่นเหมือนโทรศัพท์บางยี่ห้อไปเอาไงตัดสินใจตัดสินใจตัดสินใจ ตัดสินใจตัดสินใจ now ประกาศเลยกูไม่เอาละราคาจากความจน มาสุขล้นกับครูสิตา นะคะตามแม่รวยทุกคนจะขายแล้วก็ขายไปแล้วตามสะดวกตามสบายแต่ท่านนึกอะไรไม่ออกบอกแม่นะลูกสตอแมจิกนะคะ เคลียร์ไหม คลิป2คลิปนี้เป็นคลิปที่ทำให้คุณตื่นรู้ตลอดกาลหากคุณดูซ้ำแล้วครูบอกเลยนะคลิปเมื่อเช้านะคะหากคุณ ต้องการเปลี่ยนชีวิตแบบอัศจรรย์ใจครูกล้าการันตีวันนี้ลูกศิษย์ที่เอาไปทำชีวิตเปลี่ยนแล้วเห็นไหมคลิปเมื่อเช้าต้องดูทุกวัน บอกเลย คลิปนี้เมื่อไหร่อาการกำเริบเสียงเล็กๆมาดูใหม่ คุณ save ไปเลยนะ save เวลาแชร์เนี่ยเราคัดลอกลิงก์ save ไปเก็บไว้ในสมุดโน้ตของคุณเพื่อย้อนเตือนตัวเอง เข้าใจไหมโอ้โหแม่สอนขนาดนี้เหรอ ก็ รุ่นกูให้มึงรวยมหารวยจบเนาะรวยๆกันจะได้ไปกินข้าวดินเนอร์กัน เนาะ นะคะเราก็จะช่วยทุกคนอยู่แล้วนะคะครูอธิษฐานจิตรับใช้ตั้ง100 ล้านคนอธิษฐานมาตั้งแต่นะคะตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่ทำธุรกิจเครือข่ายเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนคิดว่า100 คนช่วยคนให้มีรายได้เดือนละแสน100 คนตอนนี้มันเกินไปเยอะแล้วลูกเอ้ยนะคะพอรู้จักกฎจักรวาลรู้เลยว่ากูช่วยได้เป็นร้อยๆล้านคนนะคะนั่นจะเป็นสาเหตุที่ครูออกมาแบ่งปันเยอะที่สุดในประเทศไทยคลิปของครู โอเคไหม บันทึกเลยค่ะสำหรับใครที่ลง YouTube ได้ครูอนุญาตนะคะให้คุณโพสต์ลง YouTube เลยนะคะทุกคลิปของครู ยิ่งหนูทำ หนูยิ่งได้ค่ะ การที่คุณนะคะจะช่วยแปลช่วยลง YouTube นะคะครูไม่หวงลิขสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นคุณเอาไปเลยยอดวิวจะขึ้นอะไรไปที่คุณเรื่องของคุณเลยใครจะมาขอโฆษณาเรื่องของคุณไปเลยครูไม่หวงนะคะเอาไปทำช่อง YouTube ซะ เอาไปช่วยคนเขา search เขาเจอเขาประสบความสำเร็จเขาจะขอบคุณหนูที่หนูเอาไปบันทึกลูกอย่าเป็นคนขี้เหนียวด้านการให้นะคะให้ความรู้นะแต่ไม่ใช่ให้เงินนะคะให้ความมั่งคั่งให้รอยยิ้มให้ความสุขอย่าหวงค่ะเพราะความสุขนั้นดึงดูดมาซึ่งความมั่งคั่งทั้งปวง ครู ก็เลือกลูกศิษย์นะคะลูกศิษย์คนไหน นะคะไม่ทำนะปล่อยลบก็ถีบตกยานนะคะถีบตกยานโอ้แม่รุ่นโหดมากนะคะถ้าเป็นลูกศิษย์ที่ไปด้วยกันนะคะคลื่นพลังงานเดียวกันไม่แตกแถวพาสำเร็จทุกคน เป็นคำพูด ฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันค่ะ แม้แต่ตัวคุณข้อนี้เป็นคีย์ที่ครูเคยย้ำหลายรอบการมีสัจจะวาจาหรือ integrity นะคะเป็นตัวที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จเมื่อคุณลั่นวาจากับจักรวาลแม้ไม่มีคนได้ยินคุณและจักรวาลสื่อสารกันโดยตรงว่ากูจะช่วยคนถ้าคนแบบนี้กูจะไม่เอากูจะไม่ช่วยคุณก็ต้องไม่ช่วยห้ามสงสาร ห้ามยืดหยุ่นไม่ยืดหยุ่นค่ะ กฎ ย่อมเป็นไปตามกฎค่ะบ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมืองครูมีกฎของครู เคลียร์ไหมคะเหมือนกันถ้าวันนี้คุณ มีสัจจะวาจาจักรวาลจะขานรับคุณครูถึงบอกว่าจักรวาลใช้หนี้ครู8 ชาติกับอีก3 ปียังไม่หมดเนี่ย เพราะครูรู้ว่าครูให้อะไรและลูกศิษย์ครูตื่นรู้มากแค่ไหนแค่2คลิปนี้คุณจะทะยานขึ้นวันละ10 ล้านคุณก็ทำได้2คลิปนี้เองนะเมื่อเช้ากับตอนวันเนี้ยตอนเนี้ยเลยอะ เคลียร์ไหม เพราะไอ้ที่เสียงเล็กๆของคุณอะพอ ปิดหน้าจอไปอยู่กับตัวเองมากๆเฮ้ยครูบอกให้จินตนาการเอาไว้ก่อนแล้วกันมึง เดี๋ยวค่อยก็ได้เฮ้ยจะทันจริงๆมาวะนู่นนี่นั่นเอาเสียงอย่างเงี้ยมาเมื่อเสียงเล็กๆมาให้คุณบอกขอบคุณขอบคุณมากเดี๋ยวแม่จัดการเองแล้วบอกไปเลยว่า กูทำได้กูเก่งกูเลิศกูมีแม่ดี กูสำเนาทะเบียนบ้านถูกต้องแม่กูทำได้กูทำได้ หาคำมาหักล้างทันทีเหมือนที่ครูบอกเมื่อเช้านะคะหาคำใส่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 พูดจนกว่าจะขนลุกพูดจนกว่าจักรวาลในตัวเราจะขานรับแล้วคุณจะโคตรเปลี่ยนแบบ automatic ใครก็เดาชีวิตคุณไม่ถูกค่ะคุณจะเปลี่ยนถึงขนาดว่า มึงไปขนาดนี้แล้วเหรอเพื่อนกูยินดีกับมึงด้วย เข้าใจไหมคะ moment นี้แม่มีไปแล้วนะคะ moment แบบ ตอนแรกเอ้ยทำได้สักกี่น้ำ กูมา8น้ำก็อีก3 ปีแล้วลูกนะกูล่วงหน้าล่วงอวกาศไปยันดาวอังคารแล้ว ไปไกลแล้ว ไม่เห็นหรอเพิ่งเห็นหรอตามจริง อันนี้นึกในใจ นึกในใจเนาะ นะคะเหมือนกันคุณอยากมี moment แบบแม่ก็ต้องทำแบบแม่นะคะมันไม่นานเกินไปหรอกลูกจ๋านะคะถ้าแม่เดือนเดียวประสบความสำเร็จลูกแม่ก็เดือนเดียวนะคะที่ไม่สำเร็จเพราะยังไม่ตัดสินใจเคลียร์เนาะยังไม่เลือกแม่ให้ทางนี้ไปทางนั้นก่อนแม่แม่ให้ทางนี้เดี๋ยวหนูวิ่งอ้อมสนามแป๊บนึงแม่ให้ทางนี้อ่ะเดี๋ยวหนูวิ่งไปทักษิณาวันซ้ายวันขวาวันวนแม่ไปเรื่อยๆหาไม่เจอเลยงงตัวเองกูตัดสินใจไม่ดูคลิปแม่แม่งเลยอ้าวแล้วอย่ามานะ บล็อกเลยนะไม่ต้องเข้ามาแล้วนะ แตกแถวไว้เองนะไม่รับแล้วนะ ไม่รับนะแตกแถวพวกแบนจากเพจเลยไม่ต้องเจอกันอีกเลย แบนแม่งจาก Facebook ด้วยทีมตกยานอีกต่างหาก <laughs> แหมโหดอ่ะโอ้ เดี๋ยวคุณจะมี moment แบบครู moment นี้เราไม่ได้แบบ เป็นไง สำเร็จเลิศๆยิงๆใส่แม่งเลยไม่เคยทำนะคะครูพร้อมจะให้โอกาสคนเสมอนะคะแต่ถ้าเราให้โอกาสเกิน5 ครั้ง นะคะเขายังอาการกำเริบอยู่ บล็อกแบนเบอร์นะคะลูกโอเคไหมคะ ลูกศิษย์นะคะหรืออาจารย์ทุกคนนะคะล้วนแล้วแต่อยากให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จแต่แน่นอนค่ะไม่ใช่ลูกศิษย์ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จค่ะคุณจะต้องเจอค่ะในลูกศิษย์บางคนที่เขานะคะ เขาเรียกอะไรปล่อยเชื้อให้เพื่อนหรืออะไรก็ตามคุณต้องเจอคุณมีวิจารณญาณคุณโตแล้วคุณเป็นลูกครูคุณต้องรู้ค่ะนะคะว่าคุณเลือกได้ฟังใครนะฟังใครอยากเป็นเหมือนใครก็ไปฟังคนนั้นเคลียร์ไหม คนที่คุณคบคนที่คุณปรึกษามีผลกับชีวิตคุณทั้งหมด ถ้าวันนี้คุณดูครูตลอดเวลาแล้วค่ะคุณก็เป็นเหมือนครูจบเนาะไม่งงเนาะลูกเคลียร์นะคุณคบครูไว้ ไม่เสียหายรวยมหารวยรวยงงไปหมดรวยเร็วด้วยที่สำคัญ1 เดือนรวยแล้ว1 เดือนขึ้นล้านแล้วเว้ยมึง5 เดือน10 ล้านเว้ย8 เดือนอะไรงงไปหมด อยากมีอาการงงๆทางการเงินคบแม่ไว้นะคะไม่ใช่แค่เรื่องเงินแน่นอนนะคะถ้าเจอคลื่นครูสิตานะคะการเงินการงานความรักความสุขโหสุขภาพการคืนสู่สังคมมีครบแม่อรรถรสมากแม่แซ่บหลายหลายสำหรับวันนี้นะคะไปดูคลิปบนลูก2คลิปนี้เปลี่ยนชีวิตบันทึกไว้ดูนะคะบันทึกแล้วก็ส่งต่อให้ผู้คนที่เขาอยากจะเปลี่ยนแบบรวดเร็วนะคะกลั่นกรองด้วยหัวใจนะตั้งใจให้นะคะแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะตราบเท่าที่ลมหายใจครูจะยังมีครูจะทำคลิปโคตรดีและส่งพลังในทุกๆคลิปให้กับลูกศิษย์ของครูได้ตื่นรู้ จงอยู่ได้ด้วยตัวเองเพราะคุณคือดาวฤกษ์ลูกแม่แม่เป็นพระอาทิตย์ลูกเป็นดาวฤกษ์โอเคนะลูกหมุนรอบตัวเองได้ลูกโอเคนะคะไม่มีแม่ไม่ตายมีคลิปแม่เว้ยลง YouTube ไว้แม่ตายหา search YouTube เจอลูกนะคะเจออยู่ได้แม่ไม่มีแม่ มีแม่หนูก็มารับสนามแม่เหล็กแค่นั้นเองลูกมีแม่หนูก็ไปทำให้หนูเติบโต up level ขึ้นเจอแม่ปุ๊บ up level เจอแม่ปุ๊บ up level พูดเลยทุกครั้งเจอแม่ปุ๊บกู up level เดี๋ยวกูมา up level แป๊บหนึ่งกับแม่กู up level แป๊บหนึ่งจงอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะรักทุกคนนะคะรักทุกคนเลยรักทุกคนเลยนะคะส่งให้คุณนะคะกลับไปนะทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่นะคะของมนุษย์คนหนึ่งที่พอจะพึงนะทำได้ให้กับ โลกนะที่รักเราเหลือเกินนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนามันจะมากองอยู่ตรงหน้าหากคุณติดตามครูสิตานะคะและไม่แตกแถวค่ะด้วยรักจากใจจากครูคนนี้เอง โอเคมะครูให้นะคะฐานก้อนใหญ่ไปสำหรับเพลงเพลงนี้นะคะ แรงบันดาลใจจุดไฟเติมฝัน ต้องมีวันนั้นต้องมีวันนั้นที่ครอบครัวฉันได้สิ่งที่ฝันเพราะฉันนั้นตั้งใจ เราฝันไว้ไกลเราต้องไปคว้าฝัน ให้รู้ว่ามันยิ่งใหญ่เพียงไหน พวกเราทำได้เราจับมือกันไป ความฝันยิ่งใหญ่มีใจที่ฝ่าฟัน ก็ passion power love life power ก็ love life power พวกเราไปด้วยกัน <laughs> love life power ก็ love life power ก็ love life power เราจับมือกันไปเราจะไปด้วยกันค่ะครูสัญญานะคะว่าครูจะไม่ปล่อยนะคะลูกศิษย์ของครูทุกคนนะคะให้ต้องเดินคนเดียวอย่างแน่นอนนะถ้าคุณไปด้วยกันกับครูครูก็พร้อมนะคะจะพาคุณ จะไปด้วยกันถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมไปด้วยกัน โอเคเนาะส่งแล้วนะคะ love you love love ทำหน้าเอลเอิญใส่แม่ค่ะระดับ300เดซิเบล